สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ เช้านี้ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ มาสายนิดๆหน่อยๆ คงไม่ว่ากัน นำสิ่งละอันพันละน้อยมงคลชีวิตข้อคิดประจำวันสาระน่ารู้นะครับ คติธรรมนำชีวิตวันนี้ขอนำเสนอ โง่ไม่เป็น เป็นใหญ่ยาก แต่ถ้าโง่มากๆก็ยากที่จะเป็นใหญ่ กองระฆังจะดังเมื่อถูกตี คนจะดีเมื่อถูกเตือน ถูกเตือนกับโกรธไม่มีประโยชน์อันใด ผู้เตือนน้อยใจไม่มีใครจะเตือน เป็นมงคลชีวิตเป็นข้อคิดประจำวัน ฝากให้กับแฟนๆทุกท่านนำเอาไปคิดพิจารณาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรา ต่อไป และต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก ด้วยดีตลอดมา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ